สรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .หนึ่ง เรื่อง ลม ฟ้า อากาศ
สวัสดีค่ะ สรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .หนึ่ง วันนี้เป็นเรื่องของลมฟ้าอากาศ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เจอได้ในทุกๆวันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูเรื่องลมกันก่อนค่ะน้องๆ ลมเนี่ยเกิดจากอะไรคะ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของมวลอากาศถูกไหมคะ มวลอากาศสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เคลื่อนที่จากไหน เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันสูง ไปยังบริเวณที่มีความดันต่ำกว่า การเคลื่อนที่ของมวลอากาศแบบนี้จะทำให้เกิดลม หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การเคลื่อนที่ของมวลอากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงก็ได้ค่ะ ลมแบ่งออกเป็นหลายประเภทเลยนะคะน้องๆ ประเภทแรกก็คือลมประจำเวลาค่ะ ลมประจำเวลาที่อยากจะให้น้องๆรู้จักนะคะ ก็คือลมทะเลและลมบก ลมบกกับลมทะเลเป็นลมที่เกิดขึ้นในเวลาที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน และเนื่องจากว่าในเวลากลางวัน พื้นดินนะคะ ก็จะมีการดูดความร้อนไว้เยอะ ก็เลยทำให้พื้นดินในตอนกลางวันมีอุณหภูมิที่สูง เมื่อมีอุณหภูมิสูงก็จะมีความดันที่ต่ำ ส่วนพื้นน้ำก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าพื้นดิน เมื่อมีอุณหภูมิต่ำก็จะมีความดันสูงค่ะ น้องๆทราบว่าลมเนี่ยจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันสูงไปยังบริเวณที่มีความดันต่ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลมทะเลเนี่ยก็เลยเป็นการเคลื่อนที่ของมวลอากาศ จะเคลื่อนที่จากพื้นน้ำนะคะไปยังพื้นดิน จากพื้นน้ำไป พื้นดิน เกิดขึ้นในตอนกลางวันค่ะ ลมทะเลจะเป็นลมที่ชาวประมงจะใช้ในการเอาเรือเข้าฝั่งค่ะ ส่วนลมบก ลมบก จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน และเนื่องจากว่าเกิดขึ้นในเวลากลางคืน พื้นน้ำเนี่ยเขาก็จะมีการคายน้ำได้น้อยกว่าพื้นดิน เพราะฉะนั้นพื้นน้ำก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าพื้นดิน ถ้ามีอุณหภูมิสูงก็จะมีความดันต่ำ ส่วนพื้นดินจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าพื้นน้ำนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ลมบกเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนะคะ เป็นลมที่พัดจากพื้นดินไปยังพื้นน้ำค่ะ ลมบกประเภทนี้นะคะจะเป็นลมที่ชาวประมงเนี่ยเขาจะใช้ในการนำเรือออกจากฝั่งค่ะ ก็จะทำการประมงโดยการอาศัยลมบกและลมทะเลค่ะ ลมประจำเวลา ที่อยากให้น้องๆรู้จักนะคะ ก็คือลมหุบเขาลมภูเขาค่ะ ลมหุบเขากับลมภูเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันและกลางคืน เวลากลางวันนะคะ เนื่องจากว่าเวลากลางวันเนี่ยอุณหภูมิบนยอดเขาหรือว่าบริเวณที่มันสูงกว่า จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า เมื่อมีอุณหภูมิสูง ความดันก็จะต่ำกว่า ต่ำกว่าบริเวณที่อยู่ด้านล่าง บริเวณที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะมีความดันสูงกว่า เพราะฉะนั้นมวลอากาศก็เลยมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปแทนที่บนยอดเขาด้านบน ลมประเภทนี้เราจึงเรียกเขาว่าลมหุบเขาค่ะ ส่วนลมภูเขาจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เนื่องจากว่าในเวลากลางคืนเนี่ยบนยอดเขาจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าก็เลยมีความดันอากาศที่มันสูงกว่าค่ะ มวลอากาศก็เลยเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันสูงลงมายังพื้นด้านล่างที่มีความดันต่ำกว่าค่ะ ลมชนิดนี้เราเรียกว่าลมภูเขา ซึ่งเกิดขึ้นในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ทั้งลมภูเขาและลมภูเขาเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาที่แตกต่างกัน เราก็เลยเรียกลมพวกนี้ว่าเป็นลมประจำเวลาค่ะ ลมประเภทถัดไปนะคะที่อยากจะให้น้องๆรู้จักก็คือลมประจำถิ่นค่ะ ลมประจำถิ่นจะเกิดขึ้นเฉพาะบางแห่ง จะเกิดขึ้นเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ลมว่าว ลมว่าวจะพัดจากอ่าวไทยไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ลมตะเภาจะเป็นลมที่พัดจากอ่าวไทยขึ้นไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูร้อนค่ะ หรือ ลมบ้าหมู ลมบ้าหมูเนี่ยจะเป็นลมหมุนขนาดเล็กค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด จะเกิดขึ้นในบริเวณที่โล่ง เขาก็จะหมุนนะคะ จะหมุนหมุนหมุน เศษผง เศษขยะ เศษใบไม้นะคะ หมุนหมุน แล้วก็พาขึ้นไปด้านบน แต่จะเป็นลมหมุนที่มีขนาดเล็กค่ะ ลมอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือลมทะเลทรายค่ะ ลมทะเลทรายเนี่ยเป็นลมท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่มีทะเลทราย ก็จะมาพร้อมกับพายุฝุ่น พายุทราย ซึ่งลมที่พัดมาก็จะเป็นลมที่มีความแห้งนะคะ แล้วก็เป็นลมที่ร้อนค่ะ อันนี้คือลมประจำถิ่น ซึ่งไม่ได้เกิดได้ทุกที่ค่ะน้องๆ ลมถัดไปนะคะก็คือลมประจำฤดูค่ะ ลมประจำฤดูเนี่ย จะแบ่งออกเป็นลมมรสุมนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เรามาดูที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก่อน ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือถึงเดือนตุลาคมนะคะ เราจะเรียกลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นลมมรสุมฤดูร้อนก็ได้นะคะ เกิดในช่วงพฤษภาคมถึงตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนะคะ มีแหล่งกำเนิดมาจาก ซีกโลกใต้นะคะ บริเวณมหาสมุทรอินเดียค่ะ จะนำความชื้นนะคะนำมวลอากาศที่มันมีความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ทำให้บริเวณนี้นะคะ บริเวณที่มีลมมรสุมพัดผ่านนะคะ เนื่องจากว่าเขาพาความชื้นมาด้วย ก็จะทำให้เกิดนะคะฝนนะคะในประเทศไทยด้วยค่ะ ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นลมที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงเดือนที่เป็นฤดูหนาวของประเทศไทยใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้รับอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากบริเวณความกดอากาศสูงบนซีกโลกเหนือนะคะ แถบประเทศมองโกเลียและจีนนะคะ ก็จะพัดพาเอามวลอากาศเย็นแล้วก็แห้งเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ จริงๆของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นภาค ควรจะเป็นฤดูหนาวด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีความชุ่มชื้นนะคะ ที่ได้มาจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมด้วย ก็เลยทำให้ภาคใต้นะคะ มีฝนตกนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงกุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นภาพนะคะที่อยากจะให้น้องๆเห็นภาพเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับลมมรสุมในประเทศไทยนะคะ ถ้าเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดผ่านนะคะ ขึ้นไปอ่ะอย่างด้านบนนะคะ ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พัดมาจากด้านบนนะคะ ก็ลงมาสู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยของเรานะคะ จะมีลมมรสุมนะคะ อยู่สองชนิดก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ต่อไปนะคะน้องๆเราจะมาพูดถึงพายุค่ะ พายุเนี่ยเกิดจากความกดอากาศสองบริเวณที่มันมีความแตกต่างกันมาก ทำให้การเคลื่อนที่ของลมเนี่ยเขามีการพัดหมุนเวียนเข้าสู่ศูนย์กลางของความกดอากาศที่มันต่ำกว่าอย่างรวดเร็ว ส่วนมากก็จะเกิดที่ทะเลหรือว่ามหาสมุทร และตอนที่เกิดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกขึ้นด้วยนะคะ พายุหมุนนะคะ พายุหมุนเขตร้อนเราจะแบ่งออกเป็นสามประเภทตามอัตราเร็วของลมใกล้ศูนย์กลาง พายุประเภทแรกนะคะ คือพายุ depression ค่ะ depression จะมีความเร็วสูงสุดไม่เกิน หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะของพายุ depression เนี่ยก็จะมีความรุนแรงไม่มาก มีฝนตกแค่ปานกลางเท่านั้น ส่วนพายุโซนร้อนจะมีความเร็วสูงสุดที่ หกสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความรุนแรงในระดับปานกลาง มีฝนตกอย่างหนักเลยค่ะ ส่วนพายุประเภทที่สาม คือพายุไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นเนี่ยจะมีความเร็วสูงสุดมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีความรุนแรงมากค่ะ มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ อย่างรุนแรงเลยค่ะ นี่คือลักษณะของพายุหมุนเขตร้อน นอกจากเราจะใช้ความเร็วสูงสุดนะคะ ในการแบ่งประเภทของพายุแล้วเนี่ย เรายังมีชื่อเรียกของพายุตามถิ่นกำเนิดพายุอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทอร์นาโดค่ะ ทอร์นาโดเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่สหรัฐอเมริกา วิลลี่วิลลี่ ถิ่นกำเนิดที่ออสเตรเลีย บาเกียว ถิ่นกำเนิดที่ฟิลิปปินส์ ไซโคลน ถิ่นกำเนิดที่อ่าวเบงกอลและมหาสมุทรอินเดีย ไต้ฝุ่น ถิ่นกำเนิดที่ทะเลจีนใต้ เฮอริเคน นะคะ มีถิ่นกำเนิดที่มหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลแคริบเบียน อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของชื่อพายุที่เราเนี่ยเรียกตามถิ่นกำเนิดของพายุค่ะ ถัดไปนะคะเราจะมาพูดถึงหยาดน้ำฟ้าค่ะ หยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็คือปรากฏการณ์ที่น้ำในชั้นบรรยากาศมันตกลงมาสู่โลก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามนะคะ ที่มันตกลงมาสู่โลกเนี่ยแบบนี้เราเรียกว่าเป็นหยาดน้ำฟ้านะคะ หมายถึงน้ำนะคะ ที่มันตกลงมา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฝนค่ะ ฝนเนี่ยก็เกิดจากปริมาณไอน้ำที่มันระเหยขึ้นไปจากแหล่งต่างๆนะคะ ลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศแล้วมีการกลั่นตัวนะคะ มีการควบแน่นตกลงมาเป็นฝนนะคะ ตกลงมาเป็นฝน หรือลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บเนี่ยก็เกิดจากฝนค่ะ ที่มันตกลงมานะคะ แล้วมันถูกพัดขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศอีกรอบนึง ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศที่มันมีอุณหภูมิต่ำมากนะคะ จนมันกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วตกลงมาเป็นลูกเห็บค่ะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไปค่ะ หรือหิมะนะคะ หิมะก็เป็นหยาดน้ำฟ้านะคะ เกิดจากไอน้ำเนี่ยเขาได้รับความเย็นอย่างรวดเร็วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นผลึกของน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตกลงมาเป็นหิมะ ซึ่งมีผลึกที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องลมฟ้าอากาศเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องเมฆเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะน้องๆ เมฆนะคะมันก็คืออนุภาคของไอน้ำที่มันอยู่ในบรรยากาศค่ะ แล้วมันมีการกลั่นตัวกลายเป็นละอองน้ำขนาดเล็กและรวมตัวกันกับฝุ่นละอองที่มันอยู่ในอากาศ เมื่อมีอุณหภูมิที่ต่ำก็จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กๆ แล้วก็เกิดเป็นเมฆขึ้นมานะคะ ซึ่งเมฆกับหมอกเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะน้องๆ ถ้าใครยังสับสนเรื่องเมฆกับหมอกอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เมฆกับหมอกนะคะ ต่างกันตรงที่เมฆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริเวณที่สูงนะคะ บริเวณที่สูงจากพื้นดินมากๆเลย ส่วนหมอกเนี่ยจะเกิดบริเวณเหนือพื้นดินเล็กน้อยเท่านั้น เราสามารถแบ่งประเภทของเมฆนะคะ ได้เป็นระดับนะคะ สามระดับ นั่นก็คือเมฆชั้นสูง เมฆชั้นกลาง แล้วก็เมฆชั้นต่ำค่ะ ถ้าเป็นเมฆระดับสูงก็จะพบที่ความสูง หกพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ เมฆชั้นกลางอีก สอง ประเภท แล้วก็เมฆชั้นต่ำอีก สาม ประเภทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเมฆชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำนะคะ มีเมฆอะไรกันบ้าง เรามาดูที่เมฆชั้นสูงก่อนค่ะ เมฆชั้นสูงเนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ระดับสูงกว่า หก กิโลเมตรขึ้นไปเลยนะคะ เมฆชนิดแรกก็คือเมฆเซอโรคิวมูลัสค่ะ เป็นเมฆที่เป็นสีขาวนะคะ เป็นผลึกน้ำแข็งแล้วก็มีลักษณะเป็นริ้วๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นริ้วๆ เป็นคลื่นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เมฆชั้นสูงนะคะ ถัดไปตัวถัดไปก็คือเมฆเซอโรสตราตัสค่ะ เซอโรสตราตัสเนี่ยก็จะเป็นเมฆที่เป็นแผ่นบางๆ สีขาวนะคะ เป็นผลึกน้ำแข็งเหมือนกัน จะปกคลุมท้องฟ้าในบริเวณกว้างเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปกคลุมในบริเวณกว้าง เมฆชั้นสูงตัวถัดไปนะคะ ก็คือเมฆเซอรัสค่ะ เมฆเซอรัสนะคะ ก็จะเป็นเมฆที่มีลักษณะเป็นเหมือนเป็นริ้วสีขาวๆค่ะ รูปร่างคล้ายกับขนนกเป็นผลึกน้ำแข็ง ถ้าน้องๆสังเกตเนี่ยน้องๆจะเห็นค่ะว่าเมฆเซอรัสเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่มีอากาศดีมากๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเมฆที่เป็นขนนกแบบนี้ค่ะ ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดี ต่อไปเป็นเมฆชั้นกลางนะคะ เมฆชั้นกลางเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ระดับความสูง สองถึงหก กิโลเมตร ตัวแรกคือเมฆอันโตคิวมูลัสค่ะ เมฆอันโตคิวมูลัสเป็นเมฆที่เป็นก้อน เป็นก้อนๆสีขาวๆ คล้ายกับฝูงแกะนะคะ ลอยกันเป็นแพเลยเห็นไหมคะ เป็นเหมือนฝูงแกะ ฝูงแกะรวมตัวกันนะคะ ก็จะมีช่องว่างระหว่างก้อนแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เมฆชั้นกลางตัวถัดไปนะคะคือเมฆอันโตสตราตัสนะคะ อันโตสตราตัสเนี่ยจะเป็นเมฆแผ่นหนาๆเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นสีเทานะคะเป็นเมฆสีเทาแล้วก็ปกคลุมพื้นที่ท้องฟ้าเนี่ยบริเวณกว้างมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเมฆชั้นต่ำนะคะเมฆชั้นต่ำตัวแรกคือเมฆสตราตัสนะคะสตราตัสหรือสเตตัสนะคะเป็นเมฆแผ่นบางที่มันลอยสูงจากพื้นเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็จะลอยปกคลุมยอดเขานะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในตอนเช้าหรือว่าหลังฝนตกถ้าน้องๆคนไหนนะคะเคยขับรถนะคะหรือว่าใครเดินทางขึ้นภูเขานะคะแล้วเรามองไปที่ภูเขาสักลูกหนึ่งนะคะในตอนที่หลังฝนตกหรือตอนเช้านะคะเราจะเห็นมีลักษณะเป็นเหมือนกลุ่มเมฆนะคะที่มันอยู่ใกล้กับ ยอดภูเขามากๆเลยค่ะอันนั้นก็คือเมฆสตราตัสตัวนี้แหละค่ะ เมฆตัวถัดไปคือเมฆสตราโตคิวมูลัสนะคะสตราโตคิวมูลัสนะคะจะเป็นเมฆที่ลอยติดกันเป็นแพเลยมีรูปร่างไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นสีเทาจะเกิดขึ้นในวันที่อากาศไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าวันที่เหมือนจะมีฝนตกนะคะ เมฆอีกตัวหนึ่งคือเมฆนิมโบสตราตัสนะคะนิมโบสตราตัสเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นสีทึบๆนะคะสีเทาดำเป็นแผ่นกว้างๆเลยค่ะเป็นเมฆที่ก่อให้เกิดฝนถ้าน้องๆเจอเมฆนะคะนิมโบสตราตัสตัวนี้ให้น้องๆรู้เลยนะคะว่าพื้นที่บริเวณนั้นนะคะน่าจะ เกิดฝนตกนะคะหรือว่าใกล้จะเกิดฝนตกแล้วนะคะเนื่องจากว่าเมฆตัวนี้เป็นเมฆที่ก่อให้เกิดฝนค่ะ เพิ่มเติมนะคะเมฆที่มันมีการก่อตัวในแนวตั้งนะคะ อ่าก็จะเป็นเมฆคิวมูลัสนะคะคิวมูลัสเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก้อนปุกปุยนะคะน่ารักแบบนี้เลยนะคะเป็นสีขาวนะคะเป็นรูปกระหล่ำอ่าเป็นรูปดอกกระหล่ำนะคะก็จะก่อตัวขึ้นในแนวตั้งนะคะเราจะสังเกตเห็นเมฆคิวมูลัสในวันที่มีอากาศดีค่ะ เมฆที่ก่อตัวในแนวตั้งอีกตัวหนึ่งนะคะคือเมฆคิวมูโลนิมบัสค่ะคิวมูโลนิมบัสนะคะเป็นเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้งก็พัฒนานะคะมาจากเมฆคิวมูลัสซึ่งจะมีขนาดใหญ่มากนะคะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของลมฟ้าและอากาศนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.